ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่างานคือยิ่งใหญ่มาก เพชรก็ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ ค่ะ
ก่อนแรกนะคะเอลซ่าต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ Lancaster กับ Jerry นะคะ ที่เราใส่ที่ส่งมาให้สาวงามได้ใส่กันในวันนี้ประทับใจมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณดินเนอร์นะคะ จากทางโรงแรมนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเอลซ่าเนี่ยไม่ตื่นเต้นเลยนะวันนี้แต่รู้สึกว่ามีความสุขเนาะเห็นเพื่อนๆ เห็นคนมาแขกมาเต็มงานนี้ เราก็รู้สึกว่าโอเค มันถึงเวลาที่เราจะต้องโชว์ศักยภาพของเราแล้วแหละเนาะก็ฝากติดตามพวกเรานะคะ ผู้เข้าประกวดกรุงเทพมหานครมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครประทานโทษค่ะ โอเคค่ะ มีความรู้สึกไงบ้างคะวันนี้
เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วให้พูดอีกรอบ
พูดอีกรอบกัน
อ่ะพูดอีกรอบได้
คนลืมแล้วเพราะว่าหยุดไปนาน
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เดินเครื่องแบบเพชรเนาะแล้วเครื่องแบบเพชรก็หรูหรามาก
สวยค่ะทุกคน
สวยมากค่ะขอบคุณทางสปอนเซอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์ชุดวันนี้ด้วยค่ะ ก็หรูหราไปซะทุกอย่างเลย ดินเนอร์ก็หรูหราค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสำหรับใบเตยนะคะ ก็ก่อนอื่นก็คือต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้พวกเรานะคะ ผู้เข้าประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีโอกาสเดินแฟชั่นโชว์กับเครื่องเพชรแบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ารู้สึกว่ามีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เดินไปเนี่ยรู้สึกแพงไปเลยนะคะ รู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากด้วยค่ะ
เอลซ่าหนูเป็นตัวเต็งลูกมีแต่คนเชียร์หนู
มีคนถามหาเยอะมาก
มีคนถามหาหนูเยอะมาก หนูกดดันไหมหรือว่าหนูมีความเครียดไหม
หนูบอกตรงๆเลยนะคะว่าหนูไม่กดดัน และสิ่งที่ทำให้หนูไม่กดดันก็คือผู้เข้าประกวดทุกคน เพราะหนูรู้สึกว่ามันคือความผูกพันเนาะเราอยู่ด้วยกันมา 3 วัน
ใช่
มีทำความรู้จักกันมากขึ้น และเอลซ่ารู้สึกว่าเอลซ่ามายืนอยู่ตรงนั้นจุดนี้เอลซ่าแข่งกับทุกคน แต่เอลซ่ารักเพื่อนๆทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าเอลซ่าก็จะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครแน่นอนค่ะ
ก็เหมือนที่พี่ออยพูดใช่ไหมคะว่าอยู่บนเวทีเราคือคู่แข่งแต่เราอยู่
ใช่ ข้างหลังเวทีเราคือเพื่อนกัน
ค่ะ
อ่ะแล้วลูกสาวคนนี้หนูประกวดเวทีแรกไหมลูก
ใช่ค่ะเวทีแรกเลยค่ะตื่นเต้นมาก
ให้ฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แม่
ทำไมเธอถึงมาประกวดเวทีมิสแกรนด์กรุงเทพ
เพราะว่าแฮปปี้อยากลองอะไรใหม่ๆเนาะอยากแสดงศักยภาพให้ว่าเราก็สามารถกล้าแสดงออกได้เพราะปกติเนี่ยเป็นคนขี้อาย แต่มาเวทีนี้เนี่ยเราจะได้พัฒนาตัวเองทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
อ่ะแล้วพอมาเจอเพื่อนๆที่เขามีประสบการณ์นี้เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยก็กดดันอยู่นะคะ แต่ว่าอยากแข่งกับตัวเองมากกว่าค่ะ เพราะว่าการที่เราแข่งกับตัวเองเนี่ยเราจะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
พี่แฮมทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวทีแรกของพี่น่าประทับใจมาก
ใช่ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะแล้วใบเตยเป็นไงบ้าง
ค่ะสำหรับวันนี้ใช่ไหมคะใบเตยก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ยังคงตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเวทีการประกวดนะคะ เวทีที่ 2 นะคะ จากมิสแกรนด์สมุทรสาครนะคะ มายังมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเนี่ยใบเตยก็ยังคงตื่นเต้น แต่ว่าใบเตยก็นำข้อผิดพลาดหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็ปรับใช้ในเวทีการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2022 นี้อย่างแน่นอนค่ะ
เลิศค่ะ ของไมค์ใช่ไหมคะ ค่ะไมค์หมายเลข 12 เขตบางกะปินะคะ ค่ะไมค์ก็ประกวดเวทีมิสแกรนด์กรุงเทพในปี 2022 เนี่ยค่ะ เป็นเวทีแรกเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปที่อื่นเลยค่ะ ไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะคะ พวกเราทำเต็มที่จริง ๆ และอยากให้ทุกคนนะคะ ประทับใจกับทุกๆโชว์ทุกๆผลงานที่ออกมาเลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะ